สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ อ่า ก็นานมากแล้วจ้ะท่านผู้ชมนานมากที่ป้าโยบ่ได้มาลงสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์เนาะจ้ะถึงป้าโยก็ติดธุระเนาะจ้ะและตอนแรกป้าโยก็ติดงานกฐินเนาะจ้ะท่านผู้ชมคิดว่าเสร็จงานกฐินเนาะจ้ะป้าโยก็จะมาลงสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์เนาะจ้ะให้กับท่านผู้ชมเนาะจ้ะแต่บัดนี้นะจ๊ะแต่ตอนนี้นะจ๊ะท่านผู้ชมณที่ตอนนี้นะจ๊ะป้าโยก็ติดธุระนะจ๊ะติดธุระภารกิจมาทำที่พักสงฆ์นะจ๊ะที่พักสงฆ์มารวยเนาะที่บ้านบ้านจรวยนะจ๊ะอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะซึ่งได้มีผู้ใจดีนะจ๊ะมอบที่นะจ๊ะถวายให้สร้างเป็นที่พักสงฆ์นะจ๊ะท่านผู้ชมป้าโยและลุงไก่ก็ติดเนาะจ๊ะติดธุระเรื่องที่พักสงฆ์นะจ๊ะก็ตอนนี้ก็ร่วมสร้างนะจ๊ะร่วมสร้างกุฏิให้นะจ๊ะให้สามหลังนะจ๊ะก็กำลังก่อสร้างกันเนาะซึ่งคนเมืองตากนะจ๊ะลุงไก่ของเราก็มาร่วมสร้างด้วยนะจ๊ะในครั้งนี้นะจ๊ะมาร่วมทำการก่อสร้างนะจ๊ะกับชาวบ้านเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าโยก็จะพาท่านผู้ชมนะจ๊ะไปดูใกล้ๆเนาะจ๊ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็พระท่านก็กำลังฉันเช้าอยู่นะจ๊ะท่านผู้ชมพระกำลังฉันเช้าอยู่ก็มีพระทั้งหมดสามรูปเนาะจ๊ะแล้วก็ตรงนู้นที่เห็นไกลๆนู่นก็ที่ที่ที่ติดติดกับศาลาเพิงชั่วคราวนะจ๊ะเพิงพักชั่วคราวเนาะก็พระกำลังฉันเช้าอยู่นะจ๊ะก็ป้าโยก็มาทำเพลเออทำทำเช้าทำอาหารเช้าให้พระทั้งสามรูปฉันเนาะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวป้าโยจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆเนาะจ๊ะอ่ะก็มีญาติโยมนะจ๊ะมีญาติโยมก็มาร่วมทำบุญนะจ๊ะทำบุญแล้วก็ทำอาหารนะจ๊ะให้พระทั้งสามรูปนะจ๊ะทั้งสามรูปทั้งสามองค์เนาะก็ได้ฉันเช้าในวันนี้เนาะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ะตอนนี้เนาะให้ป้าโยก็พาท่านผู้ชมมาดูด้านหลังด้านล่างเนาะจ๊ะที่พระสงฆ์ท่านได้นอนกันเนาะจ๊ะชั่วคราวนี้ก็ทำเป็นเพิงเนาะก็ป้าโยและลุงไก่ก็ได้มาร่วมสร้างที่พักสงฆ์เนาะจ๊ะที่บ้านจรวยเนาะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ายังยังบ่เสร็จนะจ๊ะท่านผู้ชมเพิ่งได้หลังคาเนาะทำเป็นทำเป็นโมเดิร์นเนาะจะทำเป็นโมเดิร์นน้อยๆนะจ๊ะพอได้พระสงฆ์ท่านได้นอนนะจะได้มีที่พักพิงได้มีที่นั่งภาวนาสวดมนต์นะจ๊ะท่านผู้ชมก็เป็นที่พักสงฆ์เพิ่งเริ่มต้นนะจ๊ะก็ช่วยได้เท่าที่ทุนเราช่วยได้เนาะจ๊ะท่านผู้ชมก็ท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดเนาะจ๊ะสายบุญเนาะจ๊ะอยากจะร่วมสร้างเนาะจ๊ะอยากจะร่วมสร้างที่พักสงฆ์นะจ๊ะมารวยวัชระชัยมงคลนะจ๊ะก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เด้อจ้ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะที่ป้าโยจะได้มาทำที่จริงป้าโยไม่ได้ว่างนะจ๊ะป้าโยไม่ได้ว่าง อ่ะ นี่เลยจ้ะ โอ้ยพอดีมาเจอคนเมืองตากพอดีเลยค่ะ
คร
สวัสัดีค่ะวันนี้คนเมืองตากเนาะก็มาร่วมสร้างสำนักสงฆ์เนาะก็คำนวณแนวทางลาวสตาร์เนาะจะไว้ให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแต่ส่วนลุงไก่เนาะจะตัวของลุงไก่คนมาตากอ่าไม่ว่างต้องมาทำ
บ วันนี้ไม่ว่างนะครับ ไม่ได้ลงหลายวันแล้วครับต้องขอโทษ
ค่ะ <laughs> จ้ะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงกฐินเนาะค่ะคนลุงไก่คนเมืองตากตั้งแต่ช่วงกฐินก็ไม่ได้ว่างกันเลย
ต่อไป เอฟ ซีหลายๆนะครับเด้อ ครับ ไม่ได้ว่างยาวเลย
แล้ว ค่ะแล้วก็มาต่อที่
วันนี้ก็ทำวัดนะฮะสร้างสร้าง
ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์นะครับ
จ้ะ วันนี้ก็จะทำเนาะทำโน่นอ่ะ ไปเดี๋ยวลุงไก่ก็ไปทานอาหารเช้านะจ๊ะแล้วก็จะร่วมสร้างที่พักสงฆ์วันนี้น่าจะทำห้องน้ำจ้ะท่านผู้ชมวันนี้น่าจะทำห้องน้ำเนาะโน่นขนท่อ ขนอะไรมาเนาะอ่ะเดี๋ยวประโยพาท่านผู้ชมไปดูนะจ๊ะ ยังไม่มีห้องน้ำนะจ๊ะยังไม่มีห้องน้ำยังไม่มีอะไรเนาะค่ะเพิ่งเนี่ยจะ เอารถแมคโครนะจ๊ะมาทำการนะจ๊ะท่านผู้ชมมาทำการเก็บไถที่นะจ๊ะแล้วก็ ขุดตอไม้นะจ๊ะตอโยคงโยคาเนาะจ๊ะท่านผู้ชมเพราะเป็นทุ่งนามีคุณยายนะจ๊ะคุณแม่แล้วก็ผู้ใจบุญเนาะท่านได้มอบที่ จำนวนเก้าไร่เนาะจ๊ะท่านผู้ชมจำนวนเก้าไร่ ให้สร้างเป็นที่พักสงฆ์นะจ๊ะก็ทำเป็นที่พักสงฆ์ก่อนเนาะท่านผู้ชมยังไม่ ได้เป็นวัดนะจ๊ะยังไม่ได้ใหญ่โตพอที่จะเป็นวัดได้ก็ขอให้เป็นที่พักสงฆ์ ให้พระสงฆ์ท่านได้มีที่พักพิงที่ สวดมนต์ภาวนานะจ๊ะยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านเนาะเพราะว่าบ้าน บ้านเจ้ารวยนะจ๊ะท่านผู้ชม บ้านเจ้ารวย ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ยังไม่มีวัดเนาะจ๊ะท่านผู้ชมยังไม่มียังไม่มีวัดเนาะก็ร่วมกันสร้างวัด สร้างที่พักสงฆ์นะจ๊ะท่านผู้ชมเนี่ย เมื่อนี้ก็จะทำการทำห้องน้ำจ้ะท่านผู้ชม ห้องน้ำไม่มีจ้าประโยก็มาทำ ช่วยสองสามวันนะจ๊ะช่วยคนโน้นคนนี้นิดๆหน่อยๆเนาะ นี่จะทำห้องน้ำจ้ะท่านผู้ชม ทำห้องน้ำเนาะก็ ยังไม่มีห้องน้ำแล้วก็พื้นที่จำนวนเจ็ดไร่เนาะผู้มีผู้ใจดีท่านได้ มอบที่ถวายเนาะจ้ะก็ให้สร้างที่พักสงฆ์ เดี๋ยวต่อไปก็จะกลายเป็นวัดเนาะจ้ะท่านผู้ชมก็ร่วมบุญเนาะ ร่วมบุญ เอฟ ซี ท่านใดเนาะจ้ะอยากจะร่วมบุญเนาะ อยากจะร่วมบุญในการสร้างที่พักสงฆ์เนาะจ้ะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อจ้ะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวประโยคก็จะ ทำการนะจ๊ะ คำนวณตัวเลขสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์นะจ๊ะซึ่งคนบางตากเนาะเพิ่นก็คำนวณมาให้ประโยได้ ไว้แล้วนะจ๊ะประโยก็คำนวณเสร็จแล้วเดี๋ยวประโยก็ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศเนาะ ที่ประโยบ่ว่างนะจ๊ะที่มาทำ ที่พักสงฆ์เนาะ อ่าตั้งแต่กฐินจ้ะท่านผู้ชมตั้งแต่บุญกฐิน ก็ทำบุญกฐินนะจนจน บ่มีเวลาที่จะมาลงแนวทางบ่ว่าจะเป็นลาวสตาร์หรือลาวพัฒนาเนาะบ่มีเวลาว่างเลยจ้ะก็วิ่งงานบุญตลอดเนาะช่วงนี้วิ่งงานบุญตลอด พอประโยว่าจะเสร็จงานบุญกฐินก็จะเริ่มคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมเนาะจ้ะก็บ่ว่างก็พอดีต่อ ทาง ท่านพระอาจารย์นะจ๊ะท่านก็ได้ติดต่อมาเนาะก็เลยมาร่วมสร้างที่พักสงฆ์ช่วยพระอาจารย์นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวประโยก็จะเริ่มคำนวณสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์ให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะซึ่งประโยคำนวณไว้เรียบร้อยลุงไก่ก็คำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปรับชมสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์กันเลยจ้าท่านผู้ชมอ่ะก็มาพบสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์นะจ๊ะวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรลาวสตาร์สูตรประโยชน์นะจ๊ะประโยชน์ก็มีเวลานิดหน่อยเนาะจ๊ะท่านผู้ชมก็สูตรของประโยชน์จะบ่มีสามตัวนะจ๊ะจะมีเฉพาะสองตัวหกคู่หกชุดเป็นชุดที่ประโยชน์ชอบนะจ๊ะซึ่งเป็นชุดจัดอยู่ในชุดงบน้อยนะจ๊ะแล้วก็ชุดวินสามแปดสามห้าหกเก้าศูนย์นะจ๊ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดอยากจะได้ชุดสามตัวก็นำชุดวินที่ประโยชน์ทำเป็นชุดวินให้เนาะจะนำไปวินเป็นชุดวินสามตัวนะจ๊ะท่านผู้ชมก็จะได้สามตัวนะจ๊ะแล้วก็ส่วนชุดวินนะจ๊ะชุดวินสองตัวเต็มนะจ๊ะก็ท่านผู้ชมไม่ต้องนำไปวินเนาะเพราะประโยชน์วินมาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยนะจ๊ะส่วนสายเด่นวิ่งรูดออกกำลังกายนะจ๊ะฟันเม็ดเดียวแคนแคนเจ็ดแล้วก็ลองแปดนะจ๊ะฟันเจ็ดลองแปดสำหรับสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์สูตรประโยชน์นะจ๊ะแล้วก็มาเบิ่งสูตรของลุงไก่นะจ๊ะท่านผู้ชมสูตรของลุงไก่อ้อลมพัดเดี๋ยวประโยชน์จับดีๆก่อนเนาะจ้ะอ่าส่วนสูตรลาวสตาร์นะจ๊ะวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรลาวสตาร์ของลุงไก่คนเมืองตากนะจ๊ะลุงไก่ก็กำลังทำ <laughs> ห้องน้ำเนาะจ๊ะท่านผู้ชมห้องน้ำให้กับที่พักสงฆ์อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวประโยชน์ก็จะได้ไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าเนาะจ๊ะแล้วก็ทำอาหารเนาะจ๊ะให้กับคนงานเนาะจ๊ะท่านผู้ชมแล้วก็ทำอาหารเพลนะจ๊ะให้กับพระสงฆ์เนาะท่านผู้ชมอ่าสูตรของคนเมืองตากนะจ๊ะจับคู่ชุดงบน้อยให้นะจ๊ะชุดสามตัวสองคู่สองชุดแล้วก็ชุดสองตัวอีกหกคู่หกชุดเนาะสำหรับชุดของคนเมืองตากนะจ๊ะส่วนชุดวินสองตัวท่านผู้ชมบ่ต้องวินด้วยจ้ะเพราะว่าประโยชน์วินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็ชุดวินสามตัวนะจ๊ะท่านผู้ชมอยากจะได้วินสามตัวก็นำชุดห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะจ๊ะนำไปวินเป็นชุดสามตัวนะจ๊ะแล้วก็ส่วนชุดสายเด่นวิ่งรูดออกกำลังกายนะจ๊ะฟันห้ารองแปดนะจ๊ะท่านผู้ชมฟันเด็ดเม็ดเดียวแคนแคนห้าแล้วก็รองแปดนะจ๊ะฟันห้ารองแปดสำหรับสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์สูตรของคนเมืองตากนะจ๊ะอ่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอกันไว้นะจ๊ะแคปหน้าจอไว้เลยจ้าสำหรับสูตรคำนวณแนวทางลาวสตาร์ของคนเมืองตากนะจ๊ะแล้วก็แคปหน้าจอของประโยชน์นะจ๊ะอ่ะประโยชน์ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะเพราะว่าประโยชน์มีเวลาน้อยเดียวเนาะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดเนาะจะอยากจะร่วมทำบุญกับทางสำนักสงฆ์ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเด้อจ้ะท่านผู้ชมโอ้ลุงไก่ก็ทำห้องน้ำอยู่ไกลๆพุ่นจ้ะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะประโยชน์ก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีจ้า